เอาไม่ต้องไปหา วาร์ปที่ไหนกันแล้วนะครับ เอามาให้แล้วนะครับ คนนี้คือคนดังวันนี้ที่ชาวเน็ตเนี่ย คอมเมนต์หาวาร์ปนะฮะ คุณศศิธรหรือว่าน้อง raysileeum นะฮะ ก็โพสต์เองเลยนะฮะ บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ตำรวจทำตามหน้าที่ตามกฎหมายแล้วไม่เป็นไรหรอกค่ะ เลโอเค เราทำผิดกฎหมายก็รับผิดชอบสิ่งที่เราทำรับผิดชอบ ส่วนผลงานเลปล่อยที่นะคะนี่เขาก็บอกว่าเป็นไงล่ะ วันแรกโดนรวบคาชุด เหตุการณ์วันนี้คือนี่กำลังนอนร้องไห้คิดถึงออสการ์ กับตกตะกอนปัญหาชีวิตในช่วงวัย สามสิบ บวกว่าจะเอาไงดี เริ่มต้นอะไรก่อน ลบอะไรทิ้ง จริงๆต้องขอบคุณเหตุการณ์วันที่ สิบเจ็ด ธันวาจำได้แน่นอน เพราะช่วยทำให้คิดออกว่าชีวิตต้องทำไงต่อ เป็นวันแรกที่ลองได้ใช้ชีวิตคนเดียวช่วงเวลาที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นต้องยอมรับและเรียนรู้ที่อยู่ตัวเองให้ได้ ชอบคำพูดของออสการ์ที่บอกว่าขอให้เรามีความสุขในช่วงเวลานี้ เราจะใช้เวลานี้เป็นประโยชน์เติบโตค้นหาเรียนรู้และได้พบตัวเองในมุมใหม่ๆ ก็ วันนี้นะครับตำรวจไปจับน้องเลเนี่ยดาวแอปดังฮะร้องไห้เลยบอกอุ้ยหนูเพิ่งโดนแฟนทิ้งนะ ก็เลยต้องมาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยได้รายได้ไม่เยอะพี่ได้แค่เดือนละประมาณ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง แฟนก็ทิ้งไปแล้วแฟนต่างชาติเนี่ยและนี่ก็คือภาพชุดที่เธอเดินรวบนะครับก็ยังมี ทัศนคติในการมองโลกที่มุมบวกอยู่นะอะไรผิดก็เดี๋ยวแก้ไขกันไปลุคของเธอในปัจจุบันเนี่ยจะออกแนวสายฝอนะพอพักหลังเนี่ยเธอไปคบกับแฟนฝรั่งก็น่าจะเป็นเจ้าออสการ์ที่เธอพร่ำเพ้อถึงเนี่ยเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โด่งดังในคอนเทนต์แนวๆนั้นนะฮะ มีการโพสต์ภาพอยู่บนโซเชียล เพื่อเรียกแขกแล้วก็ ให้แฟนคลับได้เห็นกันอยู่เป็นประจำนี่ครับลุคของเธอก็จะประมาณนี้ครับโพสต์ภาพเซ็กซี่ อวดหุ่นถือว่าเป็นสาวสวยคนหนึ่งนะฮะที่ มีแฟนคลับพอตัวนะสำหรับ raysileeum หรือว่าน้องเรศศิธรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นแฟนฝรั่งของเขาเนี่ย ก็ไม่รู้ ใช่ออสการ์หรือเปล่าแต่ว่าเป็นภาพที่เขาลงไว้นะดื่มไวน์กันเนี่ยจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเธอก็หน้าตาประมาณนี้ครับเป็นสาวแบบ วัยรุ่นนะนะหน้าตาใสๆก็เนี่ยฮะเป็นภาพบ้านๆก่อนที่จะมา เปลี่ยนตัวเองเป็นสายฝอเนี่ยคลิปที่โด่งดังของเธอเมื่อก่อนเนี่ยแชร์กันสนั่นฮะคลิปปอกทุเรียนในตำนานครับ ก็ใครเห็นภาพนี้น่าจะพอนึกออกนะฮะวันนี้เราก็เลย พามาชมความน่ารักของน้องเลนะหวังว่าน้องเล raysileeum เนี่ย จะมีคอนเทนต์อย่างอื่นที่มันไม่ผิดกฎหมายเนาะเดี๋ยวหาช่องทางกันต่อไปเนี่ยสมัยก่อนผมชอบนะลุคแบบเนี้ย คือมันดูแบบเป็นสาวไทยสวยๆบ้านๆดีอ่ะ อ่าแต่ว่าแนวของเธอก็พัฒนาเนาะเป็นแนวสายฝอผิวเข้มขึ้นมีการฉีดปากมีการ แต่งหน้าแต่งตาให้เป็นฝรั่งเนี่ย นี่ฮะเนี่ยเมื่อก่อนน่ารักนะเออผมว่าไปได้นะในคอนเทนต์เซ็กซี่อ่ะเออหรือจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยใช้วิกฤตวันนี้ ปรับให้เป็นโอกาสมาทำเป็นแบบแนวอินฟลูเอนเซอร์สายเซ็กซี่ ที่มันไม่ผิดกฎหมายต่อประเทศไทยเนี่ยนะจะได้มีช่องทางในการหาเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนคลับก็ ไปอุดหนุนเธอได้ในเชิงที่ว่าติดตามแฟนเพจโซเชียล Facebook ของเธอก็ศศิธร แล้วก็ raysileeum นะ มีสองอันให้ติดตามกันส่วนช่องทางอื่นเนี่ยก็หาเอาเองครับเพราะว่าผมไม่สนับสนุนนะครับคลิปพวกสิบแปดบวกเนี่ยไม่ชอบครับบอกเลยครับ